สวัสดีค่ะ วันนี้ได้กระเป๋ามาแจกลูกค้าด้วยนะคะ เป็นลูกค้าที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เก็บตกลูกค้าค่ะ ลูกค้าที่ไม่ได้มาเสาร์ที่แล้วนะคะ เป็นลูกค้าประจำค่ะ หลายสีนะคะ หลายสี คละสี เก็บไว้ให้หนุ่มหล่อด้วยนะคะ ใบหนึ่ง วันนี้นิกกี้ไม่มานะคะ นิกกี้ไป holiday ค่ะ holiday ประเทศสเปนนะคะ ยายไหมก็เลยได้รับความหอมจากเมลอนเต็มๆเลยค่ะ หอมหอมสดชื่นมากๆค่ะ อืมยังไม่ทันแวะไปถามข่าวข่าวพ่อค้าขายพิซซ่าเลยค่ะ ว่าอาทิตย์นี้แกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขนาดแกให้คีโมแกยังไม่พักผ่อนเลยนะคะ แกจำเป็นต้องหาตังค่ะ เมื่อกี้เดินไปดูผลไม้ค่ะ พ่อค้าให้แตงโมมาชิมเป็นแตงโมแบบเล็กๆคล้ายแตงโมจินตลาบ้านเรานะคะ อืม อืม ค่ะ นี่ก็แตงโมนะคะ แตงโมแบบนี้หายากนะคะ อืมคมไหม คือบางงามค่ะ หาซื้อที่เมืองไทยไม่เจอค่ะ เห็นไหมคะ หักหักแตกแตกขาดขาด แม่ค้าอนาถายิ่งนัก อุ้ย เห็นเมืองไทยก็ลืมซื้อ ไม่ใช่ว่าลืมหรอกค่ะ หาไม่เจอ โอ้ย ก็เหี่ยวแท้ เดี๋ยวยายไหมเดินไปซื้อบวบร้านมาดามขายไข่แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะหมดก่อน
Ah, better slowly.
ปอเปี๊ยะทอดร้อนๆค่ะ ปอเปี๊ยะไก่ปอเปี๊ยะกุ้งปอเปี๊ยะหมู ปอเปี๊ยะผักก็มีนะคะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ บวบงวงช้าง ยายแม่เรียกบวบงวงช้างสวยเลยนะคะเอาไปผัดใส่ไข่เอาไปอ่อมนะคะเอาไปอ่อมใส่ใส่หมูใส่ไก่เอาไปนึ่งใส่ปลา นะคะ เอาไปลวกทานกับน้ำพริกน้ำพริกกะปิโอ้ยบอกเราหิวข้าว หิวข้าวจังเลย มีอะไรให้รับประทานรองท้องไหมแถวนี้ร้านที่อยู่ข้างหน้ายายไหมขายแตงโมลูกเล็กด้วยค่ะ ลูกละสองยูโรเองนะคะถูกมากๆเลยลูกละประมาณเท่าไหร่ประมาณเจ็ดสิบบาทร้านนี้นะคะที่พ่อค้าเอาให้ยายไหมชิมนะคะเขาขายเป็นกิโลค่ะ เดี๋ยวยายไหมจะไปซื้อมาสองร้านนะคะ จะมาเปรียบเทียบกันว่าร้านไหนอร่อย ใช่ไหมโคเตะเนี่ย
Ah,
Ça va mieux?
oui.
Ça va mieux, d'accord. Je pense tout le temps à lui. ขอบคุณค่ะ Bonne journée.
Allez, à tout à l'heure, on passe.
ลูกละสองยูโรนะคะประมาณเจ็ดสิบบาทไม่แพงนะ ไม่แพงค่ะเดี๋ยวยายไหมจะมาผ่าให้ดูนะคะว่าจะหวานไหมยายไหมเคาะเฉยๆนะคะไม่รู้นะคะว่าจะหวานหรือว่าสุกหรือดิบนะคะ เคาะเป็นพิธี เดี๋ยวเชซาปุ
Vous avez retrouvé votre famille.
Pour mes clients, voilà, ça c'est pour vous.
Ah,
Oui, le sac de vous, votre cadeau de Thaïlande.
ah,
Voilà, c'est beau, hein?
tout le monde va bien dans votre famille.
Oui, ça va, merci beaucoup.
Ah, c'est joli.
Oui, c'est joli.
Merci. C'est un cadeau?
Oui, un cadeau pour vous.
D'accord.
Oui.
Alors, je vais prendre deux,
Du riz, du un oui.
Oui, voilà. Et neuf beignets, neuf nems aux légumes, s'il vous plaît. Journée.
Bonne journée, au revoir.
Merci beaucoup.
Bonjour. ถ่ายคลิปไปด้วยทอดของไปด้วยนะคะ ก็เลยแบบ ช้าหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Vous allez bien?
Ça va ดี ไหม Je vais prendre euh, une brochette de poulet au, au curry.
อุ้ยแตงโมไร้เมล็ด แอบ นะคะพี่น้องคะ อืม แตงโมน้ำผึ้ง อืม อืมแป้ง แป้งติดมือ อย่างนี้แหละค่ะเขาถึงรู้ว่าเป็นแม่ค้าขายของทอดนะคะ เฮ้ยโบชูลูกค้าเข้าน่าเชื่อเซ็ง Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée ว่าสวัสดีค่ะ
J'adore.
Comme ça, vous pouvez aimer beaucoup de choses dedans.
Oh, c'est trop beau.
Du l'argent, du l'argent dedans.
C'est solide?
Oui, trop beau, porte bonheur.
C'est pas grave, c'est pas grave. D'accord. Donc ça vous fait arriver.
พี่น้องคะยังไม่จะไปซื้อแตงโมอีกค่ะ อร่อยมากๆเลย ถูกใจ อืม
Allez, que vous êtes gentil.
Voilà.
Oh,
Thaïlande, merci, merci ขอบคุณ
Merci à toi.
ค่ะ
ah, ça c'est gentil, hein.
Eh ouais, eh.
Oui. Cadeau du Thaïlande.
Allez, cadeau.
Ah, ça c'est plein d'attention.
Moi, j'adore ça. Je râle quand elle s'en va, mais finalement.
Oh, ben oui, mais c'est normal.
Voilà. J'ai toujours pensé à vous parce que vous êtes très gentil. Voilà.
Allez.
Je vais prendre quatre nems au
Un gros.
มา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 ได้แล้วค่ะพี่น้องคะเอามาห้าลูกค่ะ ดูสิคะแม่ค้าบอกว่าเขาปลูกเองขายเองนะคะ เมลอนเหมือนกันค่ะ ปลูกเองขายเอง พิซซ่า ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ อาหารเช้ายายไหมนะคะ เนี่ย ทอดของก่อนค่ะ เรื่องกินไว้ทีหลังนะคะ
Deux aux crevettes
อุ้ย
et deux au porc.
โควิด
Je mets de la menthe. Merci madame.
Merci ขอบคุณค่ะ
Merci à vous.
Bonne journée au revoir. Merci beaucoup. Quatre cinquante.
Merci.
Merci ขอบคุณค่ะ Merci, au revoir. Bonjour. Madame, c'est pour vous. Tout ce que vous voulez. C'est cadeau du Thaïlande. Ça va? Ah, qu'est-ce qui se passe? Fatigué? Ah oui, tension. D'accord. Bonjour. <laughs> Coucou, regarde, cadeau de Thaïlande.
Ah, c'est gentil.
Voilà.
Merci.
Oui, voilà.
Et moi, je vous donne ça.
Voilà. Et moi, ça aussi.
Merci, merci beaucoup.
Merci, ขอบคุณค่ะ
Merci, bon courage.
Merci, merci ขอบคุณค่ะ
Allez,
Bonne journée, au revoir. ทานเปล่าๆก็อร่อย กับน้ำพริกก็อร่อยนะคะ Et
Très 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 longtemps.
j'ai quelque chose pour vous aussi, regarde.
Non, non,
Regarde. Regarde, de Thaïlande.
Oh là là.
Petit ça, je pense à vous, voilà, vous êtes
Oh, c'est gentil. Avec les éléphants, l'éléphant de Thaïlande, avec la trompe en l'air, tu vois, c'est le porte-bonheur.
éléphants, voilà, éléphant. Oui, la porte de monnaie.
Oh, ben, oh, ben merci beaucoup.
Oh, merci à vous.
Vous avez fait, ça fait pas longtemps quand même en famille, hein. C'est court. Bah, un mois, euh, avec le voyage, le, il faut y aller là-bas et revenir.
Oui, ça fait long voyage, long, oui.
Ça fait un très long voyage. On prend des petits nems aux crevettes pour ce soir. Voilà, gardez tout.
Merci. Oh, merci, c'est gentil.
Et moi, je prends ça.
Merci.
Merci beaucoup.
Merci, merci.
À une prochaine.
ขอบคุณค่ะ Merci, au revoir.
Au revoir.
Merci. คุณตากับคุณยายเดินมาบอกว่า ขอบคุณมากๆสำหรับกระเป๋าลายช้าง ทั้งสองท่านชอบมากๆเลยค่ะ วันนี้คุณยายควงแขนคุณตาไว้แน่นเลยนะคะ เพราะกลัวว่าคุณตาจะสะดุดล้มเหมือนอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ดีใจที่เห็นคุณตามีอาการดีขึ้นนะคะ
Allez, bonne journée.
Merci beaucoup. Merci ขอบคุณค่ะ
Allez, au revoir.
Merci, au revoir. ขอบคุณค่ะ Bonjour. Merci ขอบคุณค่ะ Ah, vous êtes
<laughs>
ว้า Bonjour สวัสดีค่ะ
Voilà.
Beignet.
Allez, beignets.
Merci. Merci. ขอบคุณค่ะ Au revoir. Bonjour. Ça va?
Ça va et toi?
Ça va, merci beaucoup. Mélangé, c'est ça?
Une euh, comme mélange, oui.
Chaud?
Ah, c'est joli ça.
Oui, cadeau pour vous. Je suis de Thaïlande.
Ah, c'est gentil. Merci bien.
Voilà.
Merci bien.
Vous mettez des nems ou n'importe quoi dedans.
Merci bien. C'est gentil. Merci bien.
Merci. ขอบคุณค่ะ Au revoir. สวัสดีค่ะ
Ça va,
Merci ขอบคุณค่ะ Bonjour, au revoir. Bonjour madame. Combien, s'il vous plaît? Merci ขอบคุณค่ะ Bonjour madame. สวัสดีค่ะ เอ่อ quatre de quoi comme ça?
Je vais manger avec vous, alors je vais reprendre trois, trois brochettes.
Ah, d'accord. Trois brochettes. Merci ขอบคุณค่ะ Bonjour สวัสดีค่ะ Merci, au revoir monsieur. Merci ขอบคุณค่ะ Bonjour สวัสดีค่ะ
On va prendre des neuf nems. Euh, on va prendre euh, cinq brochettes de poulet, s'il vous plaît. Nature. Ça, ça fera une chacun.
Les natures sont pas épicées.
Non, pas épicé, ça aussi pas épicé.
Ah
Oui, on sent.
C'est pour des enfants, c'est pour ça, c'est pour les enfants.
Oui, qui fait ça, c'est vous?
Alors, mettez deux comme ça, et puis euh, quatre, euh, combien, combien sont la pizza? Trois. Ce sera pour les, pour les grands. Voilà.
Merci ขอบคุณค่ะ Au revoir. Bonjour. Merci, merci beaucoup ขอบคุณค่ะ Bonjour สวัสดีค่ะ
Sur la trois, non?
Ça va bien, merci beaucoup.
C'est calme, hein.
Ça veut dire merci beaucoup.
Bonne journée.
Bonne journée ขอบคุณค่ะ วันนี้ขายดีอยู่ค่ะ วันนี้ขายเป็นที่น่าพอใจอยู่นะคะ ไม่ได้หยุดมือเลย เหลือปอเปี๊ยะอยู่ประมาณสิบชิ้น มีลูกค้าเจ้าหนึ่งเขามาจองไว้ค่ะ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวกลับมาเอา กำลังทอดอยู่ Voilà.
Merci, c'est gentil.
ไทยแลนด์อะไรตัง
Magnifique.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Combien je vous dois?
Dix euros s'il vous plaît.
Tenez.
Merci. ขอบคุณค่ะ
Merci. Bonne journée.
เอาว่า
On redescend.
แต่ว่าพันธุ์ของมาดามเนี่ยค่ะ จะเป็นสักๆเห็นไหมคะ แปลกดีเนาะ เหมือนอ่าเหมือนผิว เหมือนผิวอะไรนะ ผักของเมืองไทยอ่ะ ผิวอะไรนะ เหมือนผิวลูกฟักลูกแฟงนะคะ จะเป็นสักๆแต่ว่าหวานนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ไอ้บุญเถิงกำลังเก็บของเข้าที่อยู่นะคะ ลูกฟิกนะคะ ลูกฟิก ลูกฟิกสีม่วง นี่โลละเจ็ดยูโร พ่อค้าลดให้เหลือโลละหกยูโรค่ะ ไม่มีแมงนะคะ อยู่ข้างใน ไม่มีแมงยังไม่ชิมไปแล้วค่ะ สองลูกนะคะ นะ อร่อย อืม หวาน <coughs> เมลอน เมลอนนี้นะคะ แม่ค้าแถมให้ลูกหนึ่ง แม่ค้าใจดีเพราะว่า แม่ค้าบอกว่ายายไหมซื้อเยอะ แกก็เลยแถมให้ลูกหนึ่งค่ะ ยายไหมเดินไปคุยกับมาดามขายแตงโมค่ะ บอกว่าอาทิตย์หน้าจองห้าลูก แกบอกว่าแกไม่มาไป holiday เป็นอาทิตย์ถัดไปนะคะ หวานหวาน สองลูก ห้ายูโรร้อยแปดสิบบาท อืม ลูกใหญ่ อะไรนะ เนกตาลิน เนกตาลินใหญ่ ลืมบอกไปว่ายังไม่เห็นสุดหล่อโอเลเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่เห็นเด็กน้อยนะคะ ที่ว่ายสวยๆมากับคุณพ่อนะคะ ยังไม่เจอนะคะยายไหมก็เตรียมของขวัญจากเมืองไทยไว้ให้อยู่ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ